สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล นะคะ วันนี้เฟิ่นจะพามาแกะกล่องแก้วเก็บความเย็นนะคะ ใช้เก็บอุณหภูมิใช้ง่ายแล้วก็ใช้กับหลอดได้ ข้างกล่องนะคะ เขาก็จะมีคุณสมบัติบาบาอะไรติดไว้นะคะ อันนี้นะคะซื้อมาในราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ สภาพกล่องก็ยังดีสวยงามใหม่เอี่ยมนะคะ นี่นะคะ อันถ้าซื้อมากล่องเดียวนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ถ้าว่าเราซื้อมา สาม ชิ้นขึ้นไปนะคะ จะอยู่ที่ชิ้นละ แปดสิบห้า บาทค่ะ เป็นราคาขายส่งของทางร้านนะคะ เราแกะออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะใหม่มากนะคะ ไม่มีฝุ่นแล้วก็มีบับเบิ้ลห่อมาอย่างดีในกล่องก็สะอาดสะอ้านนะคะ อันเนี้ยได้เป็นสีที่เราต้องการก็คือสีเขียวตองนะคะ ซึ่งเฟื่องเนี่ยจะซื้อมาให้คุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยจะชอบสีเขียวนี้นะคะ เราก็จะแกะดูความแน่นหนาของยางนะคะ ซึ่งยางตรงนี้ค่ะเราใช้งานไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเขาก็จะมีการเสื่อมสภาพ เพราะว่าเราเปิดขึ้นเปิดลงใช่ไหมคะ แต่ว่าอุปกรณ์หรือว่าอะไหล่ของแก้วเนี่ยค่ะ เราสามารถหาซื้อแยกต่างหากได้นะคะ ก็เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทขึ้นไปแล้วแต่ร้านค้าค่ะ ตัวกล่องตัวแก้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเนียนละเอียดนะคะ ก็สีสติกเกอร์ดีเหล็กดีนะคะ ก็ไม่มีหลุดลอกแล้วก็ไม่มีสีร่อนค่ะ การปิดฝาก็แน่นสนิทดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อได้นะคะ